เนี่ยสดๆเลย คือถ้าทำแล้วมันไม่ได้ คุณก็จะไม่ได้ดูคลิปนี้ สวัสดีครับ ได้ Poco X3 Pro มาใหม่นะครับ แล้วก็อย่างแรกที่นึกถึงเลยนะครับ คือคอมเมนต์เรื่องที่ว่าหลายๆคนมีปัญหาถอยเวอร์ชั่นไม่ได้นะครับในตอนนี้ ผมก็เลยจับทดลองถอยเวอร์ชั่นก่อนเป็นอย่างแรกเลยครับ ได้เครื่องมา X3 Pro นะครับผม 13.0.3 เลือกไฟล์อัปเดต ไฟล์ที่ตรงกับเครื่อง ตามนั้นครับ โฟลเดอร์จัดเก็บไม่ถูกต้อง ถอยไม่ได้ ก็เลยพยายามไปหาข้อมูลมานะครับผม แล้วก็ได้ข้อมูลมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลองทำเลยครับ เนี่ยสดๆเลย คือถ้าทำแล้วมันไม่ได้ คุณก็จะไม่ได้ดูคลิปนี้ ที่ผมถ่ายก็จะเสียลบทิ้งครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน วิธีแก้ปัญหานะครับ ง่ายๆเลย อาการเนี่ย ถ้าเป็นไว้อย่างที่คิดเนี่ย ก็คือตรงในส่วนของการอัปเดตเนี่ย มันไม่ sync กับไฟล์ในเครื่อง เราอาจจะต้อง refresh มันนะครับทำเหมือนเดิมครับ เลือกไฟล์อัปเดต แต่เราอย่าเพิ่งไปเลือกไฟล์ครับ เราไปแตะที่แถบซ้ายบนนี้นะครับ แล้วเลือกที่ตัวอุปกรณ์ครับ ไปตั้งหลักมาจากข้างนอกใหม่ เป็นการ refresh มัน ไฟล์อยู่ในดาวน์โหลด โอเคครับผม มาลองกันดูอีกที จบครับ ได้ เดี๋ยวผมทวนกันให้สดๆเลย ขึ้นอย่างนี้แล้วกดออก ไปเปลี่ยนชื่อไฟล์หลอกมันกัน เปลี่ยนชื่อไฟล์ปัจจุบันเพื่อจะ Copy ชื่อไฟล์ เพื่อความชัวร์ครับ เอาชื่อไฟล์ไปวางในโน้ตไว้ก่อน แล้วไฟล์ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อมันเป็นอะไรก็ได้ครับ แล้วไปเปลี่ยนชื่อไฟล์ที่จะถอย ลบชื่อเก่าทิ้ง เอาชื่อไฟล์ปัจจุบันมาวางหลอก ตกลง แล้วไปใส่กันต่อ น่าจะได้นะ ดีใจแก้ปัญหาได้ เรียบร้อย ตามนั้น หวานเจี๊ยบ ตามนั้นนะครับ ใครที่จะถอยแล้วติดนะครับ เจอข้อความแบบต้นคลิป ก็แก้ไขด้วยวิธีนี้ครับผม ส่วนใครที่เพิ่งเคยเข้ามาดูซีรีส์ถอยเวอร์ชั่น คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ หรือยังไม่รู้ว่ารุ่นของตัวเองเนี่ยถอยได้ไหม Xiaomi Redmi Poco นะครับ vivo ถอยไม่ได้ครับ ก็ให้ไปเช็คก่อนนะครับว่าโทรศัพท์ของคุณถอยเวอร์ชันได้ไหมตามคลิปนี้ มันจะมีบางรุ่นที่ไม่สามารถถอยได้นะครับผม วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้กันละกันครับผม ดีใจดีใจ หาวิธีแก้ปัญหาได้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับผม ยังไงรบกวนกดติดตามไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอตัวก่อนครับ รักษาสุขภาพครับทุกท่าน สวัสดีครับ